หมู่บ้านเนี่ย ได้พ้อของใหญ่ยาวมาตั้งว่าสองคู่แม่พี่น้อง เดี๋ยวสิมายกโชว์ให้เบิ่งหนักหนัก อ้ายแคท อ้ายแคท <coughs> ป๊าด ใหญ่ยาวอาดหลาพวกเฮาเบิ่งเตี้ย คันมื้อหนึ่งเนี่ยได้ยกมื้อละห้าคู่ 10 คู่นี่ โอ้ย มดลูกนี่คือสิลุพุ้นล่ะเนาะ แอวอีกเด้พี่น้อง เออ โอ้ บ่ธรรมดาเลย นี่เป็นท่อไอเสียรถยนต์ที่มาแบบลูกคู่ค่ะพี่น้องนะคะ รุ่นเนี่ยนะสิออกมาจากรถเบนซ์ เบนซ์ W140 เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 5,000 เนาะ ซึ่งรถรุ่นเนี่ยผลิตประมาณปี 1998 เด้พี่น้อง อายุรถก็ประมาณ 20 กว่าปี ท่อไอเสียรถยนต์ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะ เมื่อวานนี้ได้มาสี่โตสองคู่ค่ะพี่น้อง <laughs> รุ่นนี้นะคะ รหัสจะเขียนคำว่า KT0021 ค่ะ KT0021 นะคะ ขึ้นชื่อว่าท่อไอเสียรถยนต์ที่เป็นของเบนซ์นะคะ จะต้องมีคำว่า KT ขึ้นต้นนะคะ ตัวเนี้ยน่ะ เอ้ย หนักเติบพี่น้อง ไส้ของเขาก็จะมีสองก้อนสองบล็อกนะคะ น้ำหนักไส้สองก้อนนี้จะอยู่ที่ 1 กิโลครึ่ง ค่าตัวปัจจุบันคู่หนึ่งจะอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะคะ ก็เอาไปหารกันดูนะคะพี่น้อง โอ้ย เพียนะคะ ผู้ใดมีก็เอามาขายได้นะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ